สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้เราจะพากันไปตลาดกันนะคะ ปิดประตูก่อน วันนี้เราจะพากันไปตลาด Sribal จะพาพี่ๆเพื่อนๆไปตลาดกันนะคะ นี่ค่ะ เราไปตลาดกันด้วยมอเตอร์ไซค์คันนี้ค่ะ ไปมอเตอร์ไซค์ค่ะ มอเตอร์ไซค์คันโปรด โอเค ไปกัน บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันที่ตลาดนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ Sribal จะพาพี่ๆเพื่อนๆมาดูอะไรที่ตลาดอีกมุมหนึ่งของตลาด ที่ Sribal ยังไม่ได้พาพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปชมเลยค่ะ มีสิ่งดีๆมีของดีๆอยู่ข้างในนะคะ ซึ่งบางที บางท่านมาจ่ายตลาดไม่รู้ว่าข้างในเขาขายอะไรมั่ง บางท่านไม่เดินเลยนะคะ เดินแค่รอบนอกแล้วก็กลับ แต่ในความจริงแล้วท่านมาดูสิคะข้างใน นี่ มี เครื่องคั้น กะทิด้วย มีกะทิสดๆขายด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มีของดองประเภทน้ำพริก เครื่องแปรรูปอาหารทุกอย่างนะคะ มีข้างบนนี้ค่ะ มีอยู่ข้างใน บางทีทุกท่านมองมานะคะ ไม่ได้คิดเลยว่า มีสิ่งนี้สิ่งดีๆอร่อยอร่อยขายอยู่ข้างในนะคะ Sribal มาติดใจร้านหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ร้านอาหารทะเล อาหารทะเลร้านนี้สดมากเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เนื้อหวานแน่น ตามตามคอนเซปต์ของเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูกุ้งมีหลายไซส์หลายขนาด นี่ค่ะ Sribal นึกว่าลูกจ้าง เพราะว่าไปซื้อทีไรไม่เคยถาม ว่าคนไหนเถ้าแก่ วันนี้ Sribal มาถามความจริงค่ะ เพราะว่า เถ้าแก่จะอยู่ข้างหน้าเจ้าของร้าน บริการลูกค้าอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ Sribal ไปซื้อไม่เคยถามเลยค่ะว่าคนไหนเท่าแก่คนไหนเจ้าของคนไหนลูกจ้าง วันนี้ความจริงปรากฏแล้วนะคะ ว่าคนที่บริการอยู่ด้านหน้านั่นน่ะคือเจ๊เลยนะคะ คือเจ้าของร้านเลยค่ะ นี่ค่ะปลาหมึกข้าวใหม่สดตัวใหญ่ นี่ค่ะยืนบริการ Sribal นึกว่าลูกจ้าง ทุกท่านอย่าเข้าใจผิดเหมือน Sribal นะคะ นี่คือเจ้าของร้านเลยค่ะ การบริการการค้าขายที่จะให้ถูกใจลูกค้า ก็คือเจ้าของร้านมาบริการเองนะคะ นี่ค่ะชี้แล้วไปด้านโน้นสิคะ ราคานั้นราคานี้ ถ้าบางคนก็ไว้ใจให้หยิบหน่อยค่ะ เพราะว่าของเขาใหม่สดสะอาดทุกวันนะคะ ดูสังเกตน้ำนะคะ อาหารทะเลที่สด ตัวเขาจะใสจะแน่น แล้วก็น้ำ น้ำที่แช่เนี่ยค่ะ เป็นน้ำแข็งที่ละลาย เขาจะใสมากเลยนะคะ จะไม่มีขุ่นค่ะ นี่คือการสังเกตอาหารทะเลที่สดนะคะ ที่ใหม่ แล้วก็ไม่เสียนะคะ สังเกตดูน้ำแข็งที่เขาละลายเขาจะใสมาก แล้วก็เจ้าของก็ดูแลดี ดูแลเป็นพิเศษนี่ค่ะ สดหวานแน่น มาร้านนี้ได้เลยนะคะ ร้านเจ๊น้อยนะคะ ตามเบอร์โทรนี้เลยค่ะ Sribal มาใช้บริการทุกครั้งจะไม่ถามว่าคนไหนเจ๊น้อย แต่วันนี้ถามแล้วค่ะ นี่ค่ะ เจ้าของร้านต้องบริการอยู่หน้าร้านเลยค่ะ เถ้าแก่บริการเองเลยนะคะ ถ้ามาร้านนี้ร้านเจ๊น้อยนะคะ เนื้อสดหวานแน่นคือคอนเซปต์ของร้านนะคะ ไม่สดไม่หวานไม่แน่นเอามาคืนได้เลยนะคะ ดูปลาหมึกน่าทานมาก น่าปิ้งย่าง น่าทอด อ่า มีหลายอย่างนะคะ ผลิตภัณฑ์มีหอยนางรมมี อ่า ปลาที่ขูดเนื้อแล้ว แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับอาหารทะเลด้านนี้นะคะ เชื่อไหมว่าสดมาก สดใหม่มาก เจ้าของร้านยืนบริการเองเลยนะคะ ลูกน้องทำงานหลังร้าน ลูกพี่ เจ้าของร้านบริการหน้าร้าน ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ นี่คือการค้าขายการบริการลูกค้าที่ถูกใจนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้ามาถึงชี้เลย เอาตรงนี้ให้หน่อย เอาอันนั้นให้หน่อย บริการดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน ถ้ามาร้านเจ๊น้อยไม่ผิดหวังนะคะ นี่ค่ะ มือคุณไม่ต้องเปื้อนค่ะ แค่คุณบอกว่าจะเอาแบบไหน เดี๋ยวเจ๊บริการให้เองนะคะ อาหารทะเลใหม่สด นี่ค่ะ มีน้ำล้างมืออาใครมือเปื้อนมาล้างมือมีน้ำบริการ นี่คือการบริการที่สมบูรณ์แบบ การบริการที่ถูกใจลูกค้านะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เจ้าของร้านมารับลูกค้าเองแบบนี้จะไม่ผิดหวังนี่ค่ะ บอกมาเลยจะเอาแบบไหนไซส์ไหน เจ๊น้อยจัดให้ค่ะ ดูข้างหลังคือเท่าแก่นะคะ เตรียมถุงมือไว้แล้ว ต้องมีลูกค้าสั่งอะไรมาเพิ่มแน่เลย นี่ค่ะ ปลาทูดูไหมดูนี่สิคะ ใหม่สด ผิวนวล กุ้งก็เหมือนกันค่ะ นี่ปูค่ะทุกท่าน ทุกท่านมาร้านนี้จะไม่ผิดหวังนะคะ ร้านอยู่ข้างในตลาดนะคะ บางทีทุกท่านมาถึงตลาดหนามแดง ไม่ได้เข้าข้างในไม่ได้รู้ว่ามีของดีๆอยู่ข้างในอีกหลายอย่างนี่ค่ะเท่าแก่ แกะกุ้งเองเลยนะคะ มีร้านอาหารสั่งมาค่ะเท่าแก่จัดเองเลย ความคล่องตัวดูสิคะ นี่คือการบริการของร้านนี้นะคะ ร้านเจ๊น้อยนะคะ เท่าแก่อยู่ข้างหลัง ไม่ใช่ว่าจะยืนดูยืนจ้องอย่างเดียวลูกค้าคนนั้นมาคนนี้มา แต่ทำงานอย่างจริงจังด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you for watching สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Sribal ได้นำสิ่งดีๆ มานำเสนอมีคลิปดีๆ มานำเสนอกับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน โปรดติดตามคลิปดีๆ ในตอนต่อไปนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน จงโชคดี สวัสดีค่ะ